หนึ่งข่าวช็อกของวงการบันเทิงค่ะ กับการเลิกลาของคนในวงการบันเทิงค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยร่างเล็กค่ะ เต้ยจรินทร์พร ยอมรับแล้วว่าเลิกลากับหนุ่มเจโตปณิธิไปแล้วเรียบร้อย เจ้าตัวยืนยันชัดเจนไร้มือที่3ค่ะ พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล จึงได้แยกทาง ตัดสินใจค่ะจบสัมพันธ์รักในครั้งนี้นั่นเอง เรียกว่าค่ะเพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกันมาไม่นานสำหรับคู่นี้ เต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติและหนุ่มเจโตปณิธิ ล่าสุดค่ะเพจข่าวดังวันบันเทิงเผยชัด ว่าทั้งคู่ได้เลิกลากันแล้วไร้มือที่3โดยระบุข้อความบอก เต้ยรับเลิกแฟนหนุ่มเจโตยันไม่มีมือที่3ปิดฉากรักลงแล้วสำหรับนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรกับแฟนหนุ่มเจโตปณิธิ โดยเจ้าตัวเผยสาเหตุว่าตอนนี้โสดแล้วค่ะ เราตัดสินใจมาสักพักแล้วช่วงนี้มันก็รู้สึกแย่เหมือนกัน เราพยายามปรับกันแล้วแต่และคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วกับสิ่งที่เป็นแบบนี้ ถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะเป็นแบบนี้สบายใจดีเราไม่มีมือที่3เป็นเรื่องของคนสองคนเลย มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่มันเหมาะด้วยส่วนความรักครั้งต่อไปเต้ยคงต้องใช้เวลาสักพัก ก็มีคนบอกหลายคนบอกว่าถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลย หวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้นตอนนี้ไม่ได้ปิดค่ะแต่ก็ต้องดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่า พอเต้ยเองก็ไม่ได้หมดศรัทธาเรื่องความรัก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากวันบันเทิงค่ะ เรียกว่าค่ะหลังเพจข่าวดังแชร์โพสต์ออกไปแล้วนั้นค่ะท่ามกลางแฟนๆค่ะก็แห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันเยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ